โอเคนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะ ไม่ใช่ดิ หลายคลิปอยู่นะครับ ก็มีคนบอกว่าให้แจกเป็น มอดสกินนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นคอมเมนต์ให้ดู แล้วก็มอดต้นไม้นะครับ นี่นะครับวันที่ผมจะมาแจกนะครับ สองมอดเลยแล้วกันนะ ขี้เกียจทำหลายคลิปนะครับ นี่ ต้นไม้จะเป็นสไตล์นี้นะ แป๊บนึง เอ่อ สกิน สกิน นี่นี่ เอา นี่ครับ สกินจะเป็น skin pack แบบนี้เลยนะครับ นี่ เป็นไง โคตรเฟี้ยว นี่ผมแจกเป็นแนวสไตล์ Gangster RP นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูให้หมดเลย เอ๊ะ เออ กดผิด นี่ เป็นประมาณนี้ ก็ไม่มีหลาย skin นะครับ ลองไปเลื่อนดูเอาเองแล้วกันนะ คือมันเยอะ นี่ skin นี้ก็มี โคตรเฟี้ยว ใครที่อยากดูก็มาเลื่อนดูเอานะครับ โอเค โอเค ส่วนต่อไปนะครับ เป็นส่วนของ เอ่อ แป๊บนึงนะ โอเค ในส่วนของมอดต้นไม้นะครับ แถวไหนแม่งต้นไม้เยอะวะเนี่ย อ่ะ ไปเอาเอสแล้วกัน นี่ เอา เฮ้ย ต้องพาไปดูบนเขาอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปบนเขาแล้วกัน เฮ้ย แม่งมีที่เหินด้วยวะ เออ นี่นะครับ มอดต้นไม้ก็ ก็เห็นเห็นกันนะ เป็นสไตล์ประมาณนี้นะ ผมพาไปดูบนเขาแล้วกัน แม่งจะไปถึงกี่โมงวะเนี่ย อย่างไกลเลย ก็ดูเอานะครับ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้ครับ มอดต้นไม้นะ อาเชียไม่ค่อยสบายด้วย เออ ไปไป อันนี้บางอันมันอาจจะมีบั๊กนิดนึงนะครับ นี่ นี่น่าจะเป็นต้นสนนะครับ มอดก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ เป็นไง โอเค เอา ทำไมไม่ขึ้นหน้าอาวุธวะ เอาหนึ่งเซตอินวีก่อน โอเค ว่าแล้วทำไมไม่ขึ้นหน้าอาวุธ โอเค นี่นะครับก็ เป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เบิ้ลนานละ นี่ก็ประมาณนี้เลย โอเคครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการสอนลงเลยแล้วกันนะครับ แม่งคลิปมันจะได้ไม่เสียเวลาเว้ย โอเคนะครับ โอเคมา มาวิธีลงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ skin นี้ไว้นะครับ ประมาณ แปดสิบเมกเนี่ย ส่วน Vegetulation นี่ก็ ผมจะให้เป็นลิงก์นี้นะ นี่ เพราะว่ามันเป็นอันเดียวกันนะ โอเค น่าจะอันเดียวกันแหละ อืม ก็วิธีลงก็เหมือนเดิมนะครับ เราต้องเตรียมตัวเกมนะครับ ที่มี mod loader นะ จากนั้นเราก็ แตกไฟล์นะครับ โอเค เราก็ จะก๊อปไอ้สองตัวนี้เข้าไปเลยก็ได้นะครับ นี่ ก็ก๊อปไปวางใน mod loader นะครับ ก็รอครับ โอเค รอแป๊บนึงนะ อ่าทำไมมันช้าจังวะ ไอ้เหี้ยกูใช้อะไรเนี่ย ฮาร์ดดิสก์นะ ไอ้ในนี้เป็นฮาร์ดดิสก์เลยช้าหน่อยนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ ก็จบนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ วิธีลง ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ